สวัสดีครับพบกับของต้องมี ARTY DIY กันอีกหนึ่งคลิปนะครับ มีหลายคนนะฮะกำลังรอให้ผมรีวิวเจ้าตัวนี้อยู่นั่นเองนะครับ เปิดดูกันเลย ตัวนี้นะครับเป็นสว่าน 3 ระบบ 16.8 โวลต์จากแบรนด์ CANLIDI นะครับ compact กระทัดรัดดีมากเลยนะครับตัวนี้นะ โอเค เราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ คลิปนี้เราจะไปกันแบบเร็วๆเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับวัสดุจะเหมือนตัวไขควงคลัช 16.8 โวลต์ที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้ทุกประการนะครับ ตัวพลาสติกทำมาจากพลาสติก ABS นะครับ ตรงนี้มีปั๊มลึกคำว่า Brushless นะครับ บ่งบอกว่าเป็น Brushless Motor นั่นเองนะครับ แล้วก็ grip ตรงนี้นะฮะ จะเป็นยางจับถนัดอย่างแน่นอนเลยนะครับ ตัดด้วยเส้นสายของตัวพลาสติกสีแดงสวยงามมากครับ ตัวนี้นะฮะจะเหมือนตัวไขควงคลัชทุกประการนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างเลยนะฮะ และอย่างตัวนี้นะครับจริงๆแล้วมันก็สามารถใช้แม่เหล็กได้นะครับ เอามาติดเอาไว้เพื่อสร้างสนามแม่เหล็กในการดูดน็อตดูดสกรูติดเอาไว้นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น nameplate ของเขานะครับ ตัวนี้จะเขียนว่า CID-60 นะครับ จริงๆตัวสว่านเนี่ยนะฮะมันต้องเป็นอย่างนี้แหละ CID-60 นะครับ แต่ว่าตัวไขควงคลัชควรจะมี S นะครับ อะไรก็ตามที่มีไขควงมันจะต้องลงท้ายด้วย S แต่ว่าตัวนั้นไม่ได้เขียน S มานั่นเองครับ ตัวนี้รอบต่ำก็เหมือนกันนะครับ0ถึง300 รอบ RPM นะครับ ส่วนรอบสูงนะฮะ ผมว่ายังไงมันก็ไม่เกิน 1,500 รอบอยู่ดีนะครับ โดยประมาณนะครับ ตัวนี้ Max Torque 60 นิวตันเมตรนะครับ แบตเตอรี่ใช้ 16.8 โวลต์ มอเตอร์เป็น Brushless นั่นเองนะครับ ตัวนี้การปรับเกียร์ก็ถือว่าแข็งพอสมควรนะครับ บางจังหวะนะ จังหวะที่ขึ้นไปเกียร์ 2 ไม่แข็งนะ เนี่ยนะครับ ไม่แข็ง แต่จังหวะลงมาเกียร์ 1แข็งนิดนึงครับตัวนี้นะ ผมไม่รู้นะว่าของคนอื่นจะเป็นเหมือนของผมไหม แต่ตัวที่ผมได้มารีวิวตัวนี้นะครับ การปรับลงมาเกียร์ 1 ค่อนข้างแข็ง แต่ถ้าขึ้นไปเกียร์ 2 สบายครับ อันนี้ก็บอกไว้ให้เป็นจุดสังเกตครับ แล้วตัวนี้นะครับ ตัวปรับระบบนะฮะ อันนี้ระบบกระแทก ระบบเจาะนะครับ ระบบขันสกรูนะครับ ก็ถือว่าไม่แข็งไม่อ่อนปรับได้พอดีพอดีนะครับ เนื่องจากตัวนี้นะฮะมันมีตัว traction ให้เราจับเอาไว้นะครับสองฝั่งเลยนะฮะก็คือพูดง่ายๆว่านิ้วเราจะจับได้พอดีแล้วเราก็ปิดตรงนี้นะครับ มันก็เลยปรับง่ายนั่นเองนะครับ ส่วนคลัชตัวนี้นะครับมีทั้งหมด 20 ระดับนั่นเองนะครับ จะไม่เหมือนตัวไขควงคลัชนะฮะตัวไขควงคลัชจะมีทั้งหมด 21 ระดับนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกก่อนเลยนะครับ ระบบคลัชจะไม่ได้ละเอียดเท่าตัวนั้นนะครับ การออกแบบมันเป็นคนละแบบกันนั่นเองนะฮะหัวจับตัวนี้นะครับเป็นระบบ keyless นะครับเป็นระบบคลิกล็อกนี่ครับคลิกเดียวนะ คลิกอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็เข้าได้อีกนิดเดียวแต่ไม่มีเสียงดังกิ๊ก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 นะครับจะมีแค่คลิกเดียวเท่านั้นนะฮะตัวหัวจับเป็นโลหะนะครับจับได้สูงสุด 10 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับไม่มีอะไรมากฮะตัวนี้วัสดุเหมือนกันหมดแล้วก็ถ้าเราปิดแบบนี้ไว้นะครับก็จะคล้ายกับตัวรุ่นพี่ของเขาคือรุ่น CID-80 นั่นเองนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างนะครับตัวนี้ผมเท่าที่ได้ลอง test คร่าวๆนะครับผมบอกเลยว่ามันว้าวครับไม่เหมือนกับตัวรุ่นพี่เขานะค่อนข้างว้าวกว่าเนื่องจากตัวนี้นะครับออกมาทีหลังนะฮะถึงจะเป็นแค่ 60 นิวตันเมตรก็จริงนะครับแต่มอเตอร์ได้ถูกอัปเกรดมาแล้วนะครับเป็นมอเตอร์รุ่นใหม่เพราะฉะนั้นแรงบิดแค่ 60 นิวตันเมตรก็จริงแต่มันเหมือนจะจัดจ้านกว่าตัว 80 นะครับเดี๋ยวลองใส่แบตฟังเสียงกันเลยครับตัวนี้เมื่อใส่แบตไปแล้วนะครับไฟไม่ได้มีอะไรขึ้นมาเป็นการตอบรับนะฮะเช่นเคยครับตรงนี้นะฮะ3ขีดบ่งบอกแบตเตอรี่นะครับ1 2 และ3นะครับไฟ LED ก็เหมือนกันทุกประการครับไม่มีอะไรแตกต่างนะฮะอันนี้เป็นเสียงจากเกียร์1นะครับ อันนี้เป็นเสียงจากเกียร์2นะครับ โอเคเหมือนกันทุกประการแหละฮะต่างกันที่รอบเฉยๆนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูไกลกันนะครับว่าจะปรับได้ประมาณกี่ระดับนะฮะ ก็โดยรวมนะฮะลงน้ำหนักนิ้วดีๆก็จะได้ประมาณ 5-6 ระดับโดยประมาณครับเดี๋ยวเราลองดูน้ำหนักกันครับ เอาละครับแล้วเราก็ชั่งน้ำหนักไปดูแล้วนะครับตัวนี้ก็จะหนักกว่าตัวไขควงคลัชนิดหน่อยนะครับมันจะมีระบบกระแทกเข้ามามันก็เลยทำให้มีน้ำหนักตัวที่มากกว่าแต่โดยรวมแล้วยังไงก็อยู่ในเรนจ์ที่สามารถใช้งานได้บนที่สูงแบบไม่เมื่อยล้านั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามา test ตัวนี้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบเหมือนเดิมครับจะทดสอบระบบคลัชก่อนนะครับตัวนี้คลัชสูงสุดมีถึง 20 ระดับนะฮะโดยผมจะทดสอบที่คลัชเบอร์ 5 เบอร์ 10 เบอร์ 15 และเบอร์ 20 ตามลำดับครับโอเคครับตอนนี้ผมอยู่ที่โหมดขันสกรูแล้วนะครับผมใช้คลัชเบอร์ 5 นะฮะโอเคที่เกียร์ 2 นะครับ 1 2 โอเคตอนนี้จะเป็นคลัชเบอร์ 10 แล้วนะครับ 1 2 ต่อไปเป็นคลัชเบอร์ 15 ครับตัวที่ 3 ครับ โอเคและสูงสุดคลัชเบอร์ 20 ครับตัวนี้ครับตัวที่ 4 1 2ตัวสว่านตัดการทำงานก่อนนะครับตัวนี้นะตัวคลัชยังไม่ตัดนะครับนั่นหมายความว่าน่าจะลงได้อีกนะเดี๋ยวผมจะลองกดอีกนิดนึงนะครับ โอเคตัวสว่านตัดการทำงานนะครับแสดงว่าตัวนี้คลัชเบอร์ 20 ยังลงได้อีกแสดงว่ามันน่าจะไปได้อีกนะครับเพราะว่าคลัชยังไม่ทำงานคลัชยังไม่ตัดนะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะลองอีก4ตัวเป็นสกรูแบบเดียวกันนะครับแต่ว่าใช้เป็นเกียร์1นะครับโอเคครับ condition เดิมนะครับแต่ผมจะเปลี่ยนเป็นเกียร์1นะครับเกียร์1ครับตัวแรกคลัชเบอร์5ครับผม1 2 โอเคคลัตช์ทำงานแล้วครับเบอร์10ครับ1 2และคลัตช์เบอร์15ครับนี่นะครับคลัตช์เบอร์15ครับผม1 2และสุดท้ายเบอร์20ครับตัวนี้นะครับ1 2เฮ้ย ว้าวเซอร์ไพรส์ตัวนี้เซอร์ไพรส์ครับ เซอร์ไพรส์นะครับที่คลัตช์เบอร์20นะครับแล้วก็เกียร์1เซอร์ไพรส์ครับเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้นะครับด้านนี้นะครับที่ผมชี้อยู่นะครับจะเป็นที่เกียร์2ทั้งหมดเลยนะครับทั้งแถวเลยนะครับตัวนี้เริ่มที่เบอร์5คลัตช์เบอร์5คลัตช์เบอร์10นะครับคลัตช์เบอร์15และคลัตช์เบอร์20คลัตช์เบอร์20ของเกียร์2นี่ยังไม่ตัดนะครับแต่ว่ามันลงไปไม่ได้เนื่องจากค่า torque มันน้อยนะครับเพราะว่ามันเป็นเกียร์2เนาะรอบมันจะสูงแต่ torque มันจะต่ำนะครับส่วนด้านหลังตรงนี้นะครับจะเป็นที่เกียร์1ทั้งหมดเลยนะฮะอันนี้ก็คือคลัตช์เบอร์5คลัตช์เบอร์10คลัตช์เบอร์15และคลัตช์เบอร์20มีจุดสังเกตนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูถ้ามองมุมนี้จะชัดขึ้นนะครับตัวคลัตช์เบอร์15ระหว่างเกียร์2กับเกียร์1ผมยังงงนะอันเนี้ยเกียร์2นะครับลงมากกว่าเกียร์1ตรงนี้นะฮะอาจจะเป็นตัวแปรที่ตรงเนื้อไม้2จุดนี้นะครับอาจจะนิ่มแข็งไม่เท่ากันก็เป็นได้นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นจุดสังเกตนิดนึงนะครับนอกนั้นก็ลงกันตามลำดับนะครับอย่างตัวนี้นะฮะเกียร์1เบอร์5ใช่ไหมครับโอเคก็อยู่ประมาณนี้ส่วนเบอร์10ก็ลงมาอีกประมาณนึงส่วนเบอร์15นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะฮะว่ามัน difference กันอยู่เนี่ยตรงเนี้ยมันแตกต่างเลยนะครับกลายเป็นว่าคลัตช์เบอร์10ลงได้มากกว่าเบอร์15ซึ่งก็อย่างที่ผมให้เหตุผลไปนะครับ2จุดนี้นะฮะอาจจะมีความนิ่มแข็งของตัววัสดุเนื้อไม้นี้ไม่เท่ากันนั่นเองนะครับแต่อันนี้เซอร์ไพรส์หนักเลยครับก็คือเบอร์20นะครับดันลงไปมิดแล้วก็หยุดพอดีเลยนะครับให้ดูก่อนนี่นะครับหยุดพอดีประมาณนี้เลยคือเฮ้ยมันหยุดพอดีกับชิ้นงานเลยนะครับจริงๆสกรูตัวนี้มันจะมีเป็นแหวนยางอยู่นะครับถ้ามันมีแหวนยางอยู่ก็คือแบบอัดแน่นพอดีแบบพอดีพอดีเลยอะฮะตัวนี้นะครับก็ถือว่าเซอร์ไพรส์นะครับสำหรับเกียร์1คลัตช์เบอร์20นั่นเองนะครับในส่วนนี้ผมจะลองที่โหมดเจาะนะครับผมลองเกียร์2ก่อนนะครับ1 2ไปครับ โอเคหยุดการทำงานนะครับ ผมจะลองย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ1 2หยุดครับ นะฮะเป็นระบบของเขาทำงานนะครับพวกนี้จะเป็น Overload Protection นะครับผมจะเปลี่ยนมาเป็นเกียร์1นะครับ นี่เกียร์1เรียบร้อย1 2เอาเรื่องฮะเกรงไม่ดีข้อมือมีพลิกเช่นเคยนะครับ60 นิวตันนี่ก็ถือว่าเอาเรื่องนะครับสำหรับตัวนี้นะว้าวนะครับตัวนี้ลงได้มิดเลยนะเดี๋ยวเราไปลองเจาะปูนกันครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะลองมาเจาะปูนดูนะครับโดยใช้กับดอกเจาะคอนกรีตพัมกินรุ่นนี้นะครับเป็นดอกขนาด10 มิลยาว150มิลลิเมตรนะครับโดยผมจะลองกับตัวนี้ก่อนนะครับเป็นอิฐมอนแดงนะครับก็ถือว่ามีความแข็งในระดับหนึ่งนะฮะจริงๆไม่ได้อยากทดสอบที่มันโหดจนเกินไปนะครับเนื่องจากเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าตัวนี้มันแค่ 16.8 โวลต์นะครับแล้วก็แรงบิดแค่60 นิวตันเองนะฮะแต่ก็จะลองดูนะครับว่ามันจะไหวไม่ไหว1 2ไปครับ อ๋อ ผมอยู่เกียร์1โทษทีครับ ลงเกียร์2ก่อนนะโอเคครับ ลงด้วยเกียร์2ครับ1 2ทะลุแล้วนะครับ เฮ้ยมันง่ายไปนะเนี่ยนี่ฮะลงมาตรงนี้เลยนะ ไม่แน่ใจในกล้องเห็นไหมนะ เห็นไหมมันจะมีรูทะลุอยู่นะครับ นี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมทะลุเลยนะ อยากให้ทุกคนดูนะครับ ทะลุนะครับ เดี๋ยวผมลองอีกสักรูแล้วกันนะฮะ จะได้หายแคลงใจสำหรับอิฐมอนแดงตัวนี้ครับ1 2ไปครับ เฮ้ย โอ้โห เอาเรื่องอีกแล้วนะฮะสำหรับ CANLIDI ตัวนี้นะทำเป็นเล่นไปเนี่ยโอ้โหอิฐมอนแดงนี่หวานๆเลยนะครับ แบตยังไม่ลดสักขีดด้วยนะสำหรับแบต 16.8 โวลต์ของเขานี่ก็ถือว่าเอาเรื่องเช่นกันครับ ว้าวว้าวว้าวประทับใจมากๆครับ งานดีอีกแล้วครับท่านนะ เรามันก็ชอบลอง over spec ซะด้วยสิครับ ตัวนี้เป็นอิฐตัวหนอนนะครับ ปราบเซียนนะ ต้องใช้สว่านใหญ่ๆ ถึงจะลงได้นะครับ ถ้าเป็น 3 ระบบนี่ก็ต้องตัวแบบ top ๆเหมือนกันนะฮะถึงจะลงได้นะ ผมจะมาลองกับรุ่นเล็กของเขาดู อยากรู้เหมือนกัน 16.8 โวลต์ตัวนี้นะครับ มันจะเล็กพริกขี้หนูจิ๋วหรือแจ๋วแค่ไหนกันนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันครับ 1 2เฮ้ย เอาเรื่องนะตลกนะ เฮ้ย มันลงได้ครับทุกคน โอ้โห อะไรครับเนี่ย CANLIDI คุณผลิตอะไรมาอีกแล้ว โอ้โห สุดยอดครับ CID-60 ตัวนี้นะฮะ สว่าน 3 ระบบนะครับ ที่มีระบบกระแทกตัวนี้ เฮ้ย เอาเรื่องนะเอาละครับ เดี๋ยวเราไปสรุปการสำหรับ CANLIDI สว่าน 3 ระบบ CID-60 ตัวนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับสำหรับ CANLIDI ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ performance ที่ได้นะครับ ผมบอกเลยว่าว้าวมากๆนะครับ การเจาะปูนนะฮะ เจาะปูนนี่ถือว่าการกระแทกของเขานี่นะฮะ แล้วก็ รอบของเขานี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับแรงบิด 60 นิวตันเมตรตัวนี้ผมถือว่าไม่ไก่กานะฮะผมถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับตัวนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะครับสำหรับสายที่ต้องใช้สว่าน 3 ระบบในงานติดตั้งไม่ว่าจะเป็นช่างไฟนะครับช่างฝ้านะครับหรือจะเป็นงานพวกกล้องวงจรปิดมีตัวนี้ติดไว้ก็สามารถใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับเนื่องด้วยจากน้ำหนักของเขาที่มันเบานะครับรวมแบตเตอรี่ 1.3 mAh ตัวนี้ก็ประมาณ 1 โลนะฮะโดยประมาณผมถือว่าทำงานมาที่สูงไม่เมื่อยล้าเลยนะฮะตัวนี้นะครับสำหรับราคาตัวเปล่าจะอยู่ที่ 468 บาทเท่านั้นครับฟังไม่ผิดนะฮะ 468 บาท ราคาดีครับสำหรับตัวนี้นะส่วนถ้าตัวนี้ทั้งชุดถ้าเอาแบบครบเลยมีกล่องเครื่องมือให้ก็ราคาเพียง 788 บาทไม่ถึง 800 บาทครับนะฮะให้ไป 800 มีทอนนั่นเองนะครับเผื่อใครหาอยู่นะครับตัวนี้สามารถเล่นได้ครับโอเคและใครที่สนใจสินค้าจากแบรนด์ CANLIDI ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์พิกัดการสั่งซื้อไว้ที่รายละเอียดคลิปเช่นเคยครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนออีกนั้นกดกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนกันไว้ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมและสว่านกระแทกไร้สาย 3 ระบบจากแบรนด์ CANLIDI ตัวนี้นะครับรุ่น CID-60 ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ